ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ไป 17 วินจะพังอาจครับ ฝากเปิดหน่อยได้ครับชานนท์ คือตัวทำไม 17 วินจะพังอาจ ไป วัดกินเหรอ วัดกินนี่มันก็เอ้าเฮียกดดูไม่ได้อีกวัดกินนี่มันก็เริ่มจะเก่งแล้วนะครับเริ่มจะเก่งแล้วนะเข้าใกล้แวนเนอร์ไปทุกทีนะครับ จัดไป แตก <laughs> แตกไป กัดแดงครับ2ใบ เมสซี่มา สัตว์ขาสตีล ขาสตีล ไป สัตว์ สองคู่หู GK เยี่ยวันนี้การแดงเรายังไม่ออกเลยนะครับไปแสดงว่าเป็นที่เน็ตไทยนี่แหละไอ้เหี้ยเป็นเหมือนตอน Origin อะบางคนเล่นได้บางคนเล่นไม่ได้บางคนเข้าได้เข้าไม่ได้ครับ บอส inform ฝรั่งเศส CB โคนาเต้โอเคเท่าไหร่เนี่ยโคนาเต้ เมื่อคืนเห็นอยู่แวบๆ 60,000 ตอนนี้เท่าไหร่แล้วโคนาเต้ เป็น inform ไม่ walk ที่โอเคนะ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว ราคาหน่อย ฮะ หาตัวละแสนเลยเหรอ <laughs> ตัวละแสนครับไอสัตว์เมื่อวานดูอยู่ 60,000 เองนะ ทำไมมันแพงจังวะ ตัวละแสนครับบรูโน่ไฟแนนซ์จัดไป ลีโอเนลเมสแตดบรูโน่ไฟแนนซ์ โอ้โหกูยังได้ไม่เกินไอ้เหี้ย84เลยนะได้85มาตัวเดียวครับขาดสถิวครับ ไปเร็ว โอ้โหทำไมการ์ดแดงเลทมันเหี้ยอย่างนี้วะ เหี้ยแม่ไป เมสซี่ครับ โอ้โห กูเอามาคีทาเรียนแล้วกันมันเป็นตัวแปลกตาตัวแรกครับที่เราได้ครับ ไป เร็ว โอ้โห ยังดียังดีโคนาเต้ยังดีครับมาโคนาเต้ตัวที่2สวยๆไป เดี๋ยวไปเอา อันนี้ nerf pressing อะเหรอ แค่ nerf pressing อย่างเดียวใช่ปะเฮ้ย walkout เฮ้ย ฝรั่งเศส CB โอ้หลับ อ่ะ rare player ไป rare player walkout walkout บราซิล เชียเอ้ย GK ตัดเอแดซอนครับ เอแดซอนครับผม เอแดซอนครับ เอแดซอน ผมสงสัยมานานแล้ว ทำไมเอเดซอนถึงเรียกเอเดซอน แล้วทำไมอาริซอนถึงเรียกอาริซงวะ โอ้ โอเค โอเค เอเดซอนไส้ในอาซาครับ กูหายสงสัยแล้วไอสัตว์ โอเค ตัวเท่าไหร่เนี่ยโห 60,000เองเหรอวะโคตรถูกเลย โอเค เอามา แต่2ตัวก็100,000ได้อยู่ครับ มาแล้วไปเยอะแพ็คไป จะส่งจะซอนช่างมันอาซา แต่มันถูกลงเยอะมากเลยนะ นักเตะราคาตอนนี้ อังกฤษ อาบี คายเออร์วอลเกอร์ Yeah yeah เป็นบอร์ดที่แพงเฮี้ยๆครับคายเออร์วอลเกอร์ครับ คายเออร์วอลเกอร์ครับ คายเออร์วอลเกอร์ครับ ตัวนี้หลักแสนครับ ชัวร์ๆครับ โอเค โอเคคายเออร์วอลเกอร์ครับ ไป walkout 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 ฝรั่งเศส กองเต้กองเต้ Yeah เอ็งโคโลคันที Yeah มาเว้ย มาเว้ยสัตว์ มาเว้ย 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 แสนมาเว้ย มีไส้ในปะไม่มีนะ โอเค มาเว้ย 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 เลียวเนลเม็ดแตก come on ไอ้เหี้ยเรื่องของมึงเถอะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะการแดงไปพามิกไป พามิกซ์พามิกซ์ walkout ว่ะพามิกเฮ้ย QL NDD Yeah NDD NDD Yeah yeah NDD NDD ครับผมโอเค300,000 300,000ฝ่า 300,000ฝ่าโอ้โหอันเทดนี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเอามา NDD ครับ โอเคมาโอ้มันแม็ก84นี่หว่ามันจะได้เมสซี่ได้ยังไงวะมันก็ไม่ได้เมสซี่ดิครับ ยัง <laughs> มึงดู8 win แม่งแมตช์84แม่งยังได้84อะครับมึงดูครับคนเขาได้8 win ครับเขายังได้วัดกินครับแลโกไป เฮ้ย walkout เฮ้ย inform โอ้สเปนอีกแล้ว CF เฮ้ยยอเรนเต้8 win ยอเรนเต้8 win ยอเรนเต้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้8 win ยอเรนเต้ inform ครับผม โอเค โอเคน่าจะประมาณ180,000ใช่ไหมยอเรนเต้ inform ครับ8 win กับแลโกแพ็คของเขาครับ <laughs> จัดไปสเปมก็ไป walkout เว้ย มา come on โปแลนด์ เอทีเลวานดอฟสกี้ โอเค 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 โรเบิร์ตเรวานโดฟสกี้ครับผมโอเค โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ครับผมโอเค โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ครับผมไส้ในขอลั่นลั่น ไส้ในลั่นลั่นไส้ในลั่นลั่นครับ ได้หนึ่ง inform แล้วก็โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ก็พอได้นะ ก็พอได้ครับโรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ครับโอเคขอบคุณครับคุณสุเปรมครับผมครับไปใบที่สองเมสซี่บูโน่ สัตว์เอ้ยคาสติเอาวัดกินแล้ว คาสเถียว rate เยอะกว่าแค่หนึ่งแต่มึงไม่มีประโยชน์ครับเอาวัดกินมาครับ ไปเร็วเฮียโยเลนเต้โลซาโนบูโน่เมสซี่สัตว์ โอเคทีก็ซิว่ามา หวยเอ้ยเย็ดเป็ด เพลง rate 86 ตัวแรกครับ3 Team of the Week จัดไป Walk out ธงอาเจนจบเลยครับพักพวก จบเลย Walk out ธงอาเจนจบเลย Walk out walk out walk out walk out เบลเยียม ไส้ในยอเรนเต้ไส้ในโลซาโนไส้ในโกนาเต้ ยอเรนเต้โลซาโนโกนาเต้30,000ตามระเบียบครับ <laughs> จัดไป เทียโกซิลบาวะ สวัสดีครับปีตา ไป บูโน่เมสซี่บูโน่เมสซี่ <laughs> เอ้ย เย็ดเป็ด อะไรวะไปเร็วขอสัก walk เร็วแลเมก้า3ซองขอสัก walk ครับ แลเมก้า3ซองขอสัก walk นึง กูขอแค่ walk เดียวเอง อังกฤษ RB CB อุ้ยโชโกเน่200,000แล้วเยี่ยมเยี่ยมเอามาอีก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 มึงไม่ต้อง walk เอาก็ได้แต่มึงเอาโจโกเมสมาเรื่อยๆกูก็โอเคนะ <laughs> ที่ดีภูโจโกเมสไอ้เหี้ย มา เอามาเรื่อยๆก็โอเคนะ ไม่ต้อง walk เอาก็ได้ครับแต่มึงเอาโจโกเมสมาเรื่อยๆกูก็โอเคนะ ยอเรนเต้ก็ยังดีล่ะกูขอเถอะไอ้เหี้ย เว้ย <laughs> คาสติลกับฟาเบียนสกี้คู่หูคู่รักไป เร็ว โอ้โหยัดแม่เซอร์จี้โรเบโต้ไอ้สัส ขนาดเซอร์จี้โรเบโต้ยังออกยากเลยเอาจริงมึงได้ตัวแรกเลย จุดมาหาผมหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไป walk out walk out walk out ว่ะ เฮ้ย inform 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 ว้าเม็กซิโกไอสัตว์ RM ใครวะเฮ้ยโรซาโน กูลืมโรซาโนไปได้ไงวะโอเค ได้ดีบาร่าได้โรซาโน สงสัยได้ย้ายไปทำซีรีอาแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคโรซาโนครับ150,000 150,000ราวๆเออร์วิงโรซาโนครับประมาณ150,000ครับ โอเคโอเค untrade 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 ทั้งนั้นนี่มันถึงเวลาแล้วแหละครับไป Come on yeah ไป Come on yeah วัดกินโอเค ยังดีครับ วัดกินโอเค แพ็คพี่เปิดเลยหรือเก็บไว้เปิดพอนอเปิดเลยครับเอ้ย walk out แลโกเฮ้ย อังกฤษ วัดกินโอเค 70,000วัดกิน 70,000 โอเค วัดกิน 70,000 โอเค วัดกินบอกว่า สู้ <laughs> ชูสองนิ้วบอกว่าสู้ สู้ใครสู้อาร์เซนอล <laughs> หน้ายังไม่มีเลยเฮียวัดกินยังไม่สแกนหน้าเลยครับหรือสแกนแล้ววะยังดิ ยังครับยังไม่สแกนหน้าเลยวัดกินนี้ เกมโป่งเฮีย เก็บไป จัดไป no long to walk out สองซองติดเฮ้ยยูโรป้า โอ้มาเลย เย้ โอบาเมยังมันทำท่าเฮียอะไรวะ ท่านี้วะ โอบาเมยัง ท่าไหนวะท่านี้วะท่าไหนท่านี้ ท่านี้ โอเค โอบาเมยังเทรดได้ด้วยซองนี้โอเคครับผมโอเค แตก ไอ้เหี้ยเก้นดวงโคตรดีครับดวงดีมากครับไอ้เหี้ยไอดีนี้ยอมเลยครับ กูให้ number one เลยอะของเกมเนี้ยไอดีเนี้ยดวงดีสุดแล้วครับตั้งแต่กูเจอมานะ <laughs> ตั้งแต่กูเจอมานะไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเจอมาไอดีนี้ดวงดีสุดแล้วครับ <laughs> แม่ง walk ไม่แบ่งใครเลยจริงแม่ง walk อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย เสื้อเบอร์เกอร์คิงเออว่ะ มันเทพตรงเสื้อเบอร์เกอร์คิงเนี่ยแหละครับ สีแบบอันเยี่ยวมา <laughs> ไอ้เหี้ยมันดวงดีเกินไส้ในมีไส้ในปะเนี่ยไส้ในปะเนี่ย ไส้ในวาดี <laughs> โอเคตัวเท่าไหร่เอ่ยอีหนูโอ้โหใน PC เป็นล้านเลยเหรอใน PS4 800,000 ครับใน PC 1.2 ล้านครับโอ้โห2 อาทิตย์2 อาทิตย์ล้าน2 อาทิตย์2 ล้านครับไอ้เหี้ย เสื้อกับสีธงเข้ากันใช่ไหม ไอ้เหี้ย ดวงมันจะดีไปไหนวะไอ้สัตว์มึงแบ่งคนอื่น มึงแบ่งกูบ้างดิ มึงแบ่งกูบ้างดิไอ้เหี้ยมึงแบ่งกูบ้างมึงแบ่งกูบ้างกูเปิดให้มึงนะเว้ยกูขอสักครึ่งหนึ่ง 30,000 40,000ทำไมวันนี้เลื่อนอ่ะพี่เหมือนมีใครสักคนหนึ่งผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ มีคนหนึ่งครับเหมือนเขาติดธุระข้างนอกครับ ฝรั่งเศส LB เมนดี้ โอเค เมนดี้เดยองครับมาแล้ว150,000ครับคุณกฤษดาครับมา เมนดี้150,000เมนดี้140,000เดยองอีก40,000โอเค ไป come on กูจะได้โอเค กูกำลังจะบ่นเลยสัตว์โอเคโรตาโน่พอได้ปะ โรตาโน่ก็ยังดีกูกำลังจะด่าอยู่แล้วเมื่อกี้อ๋อเพิ่งจัดกองเต้ไปใช่ไหม ป๊อกบาเล่น CDM ไหวไหมเอามาแทนซิดพอได้ครับติดชาโดว์มันเมสซี่ ST หรือ CM CAM ดีสุดครับ อัปเดตใหม่เขาว่า patch ใหญ่เลยจะแก้อะไรอีก จริงเหรอเอา patch ใหญ่เหรอเห็นตอนบ่ายมีคนบอกว่าแก้นิดเดียวครับ อีกสองหนึ่งไป เย็ดแม่เอ้ยยังดีว่าได้โรซาโน่มา เมสมากี่พันตัวสักตัวยังไม่มาเลยครับจัดไป walk out เท่านั้นต้อง walk ครับสำหรับ Ultimate Pack ครับผม ต้อง walk ครับ walk out walk out อุ้ย inform สเปน CF มาโคสยอเรนเต้ มาคอสยอเรนเต้ครับ200,000กว่าครับโอเค ไอ้ที่ทำไมหัวค่ำมันลั่นกันจังเลยวะ <laughs> อะไรวะเย็ดเป็ด โอเคเตโอเรนเดสพอขายได้นะมาคอสยอเรนเต้ครับ200,000ฝ่าครับ <laughs> บวกกับเซคิโอรามอส โอเคเฮียกูเหนื่อยว่ะกูรู้สึกว่ารอบค่ำแม่งเหนื่อยจัดเลยเฮียทำไมมันดวงดีกันจังวะเย็ดแม่ไปเมสซี่บูโน่ การ์ดแดงเลดมันทำไมมันถึงโหดขนาดนี้วะ ไป เอ้ยก็ยังดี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 โรซาโนโรซาโนโอเคป่ะโรซาโนก็ยังดีครับผมไป ทำไมเลือกไวขนาดนั้น Walk out walk out สเปน CB เซอร์คิโอรามอสโอเค โอเค โอเค รอดแล้วมึงรอดแล้ว15ซองได้รามอสมาตัวหนึ่งเนี่ย มึงรอดแล้ว มึงรอดแล้ว โอ้ มา top 200มากูตื่นแล้วสัตว์จัดไป ซองแรก <laughs> เอามาก่อนโกนาเต้มาโกนาเต้ก็ได้ <laughs> ไปเมสซี่หรือบรูโน่เท่านั้นเท่านั้น ยอเรนเต้ก็ยังดีเอามาก่อน <laughs> เมสซี่หรือบรูโน่ เมสซี่หรือบรูโน่ โหเย็ดเป็ด กูไม่ได้เห็นสินะเมสซี่หรือบรูโน่เนี่ย ซองสุดท้ายยังมาทันครับเมสซี่ครับจัดไป เมสซี่ เย็ดแม่เอ้ยไอ้คุยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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 จัดไป ยอเรนเต้กับโลซาโน่ยังอยู่ข้างในได้ ได้โปรด กูขอละ กูไหว้เลยครับ EA ครับ กูไหว้เลยครับยอเรนเต้กับโลซาโน่ยังอยู่ข้างในได้ครับ กูไหว้เลยครับ
Nope.
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม